เพราะว่าผม คิดว่าผมอยู่ประเทศไทย
อืม
ต้องพูดภาษาไทย
ต้องฝึกพูดเนาะ
เพราะว่า ไม่อยากให้คนไทยคิดว่าอ๋อฝรั่งไม่เคารพ
อ่าเป็น
หรือ
mindset ที่ดี
ฝรั่งโง่ประมาณนั้น
อืม ครับผม
เพราะว่าผมเคยได้ยินแล้วก็เห็นว่ามีฝรั่งเยอะ
อือฮึ ครับ
มาถึงประเทศไทย
อืม
แต่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย
อืม
คิดว่ามันไม่ดีเพราะว่าอยู่ประเทศไทยต้องพูดภาษาไทยต้องคุยกับคนไทยเออใช่
ครับผม ใช่ไหม ถ้าคุณมาอยู่แบบ expat อย่างเงี้ยก็ควรจะต้องพูดแต่ถ้า
เออ
travel one week 2 week is fine
อืมอืมแต่ว่าอยู่ตลอดไม่ได้ต้องพูดแล้ว
เข้าใจได้ใช่ไหม ต้องพูดนิดนึง อ่า สวัสดีครับ <laughs> ว่ายเก่งนะเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนของผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาคุยกับคุโมกันหน่อยช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมชื่อคุโมนะครับแต่ว่าชื่อจริงผมคือลีออนนะครับ
อืม ครับผม ลีออน
ผมเป็นคนอังกฤษนะครับ
อ่า
ผมมาจากเบอร์มิงแฮมนะครับ
คนไทยน่าจะเคยได้ยินเมืองเบอร์มิงแฮมถ้าดูฟุตบอล
น่าจะครับ
หรือว่าดูหนัง
หรือ Peaky Blinder ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะครับผมก็รู้จักกันดีทำไมลีออนถึงย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยครับ
จริงๆแล้วประมาณ7 ปีที่แล้ว
อ่า
ผม มาเที่ยว
ครับ
ประเทศไทยกับ เพื่อนกลุ่มคนได้ประมาณ10
อ่า
คน
10 คนเลยเหรอ
10ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ big group นะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับเพื่อนเพื่อนแท้นะ
อืม
ผมอยู่ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน 5 อาทิตย์ประมาณนั้น
โอ้อยู่หนึ่งเดือนเลย นิดๆ เกือบ 2 เดือน
ผม มากรุงเทพ
อืม
ก็เชียงใหม่ก็ ภูเก็ตพัทยา
อู้ไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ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 
ไปแบบสี่ที่โอเค
แล้วตอนวันสุดท้าย
อืม
ผม เจอผู้หญิง ใน McDonald's
อ่า เจอผู้หญิงในแมคโดนัลล์
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ดึกมากตอนตีสอง
ทีสองด้วย
ได้เริ่ม
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ใช่ครับ
เริ่มคุยกันจีบกัน
ใช่ครับใช่ครับแล้ว
<coughs>
ได้ประมาณ3 ปีผมไป อังกฤษก็กลับมาประเทศไทยแล้วก็
อืม
like back and forth
ก็คือเหมือนรู้จักกันแล้วคุยกันคบกันแล้วก็อยู่ต้องกลับไปอังกฤษทำงานแป๊บนึงแล้วก็กลับมาเที่ยว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ตังค์หมดกลับไปใหม่
เออเออถูกต้องถูกต้องใช่
<laughs> โอ้ เป็นเหมือน long relationship ไหมช่วงแรก
โห
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอ้
ตอนแรกมัน
ครับผม อยาก
มันลำบากเว้ย
<laughs> ลำบากอยู่นะ
เพราะว่าผมไม่เคยทำแบบนี้
อืม
ตอนนั้น
ครับผม
กับผมต้องมาประเทศไทยคนเดียวใช่ไหม
ไปต่างประเทศอยู่คนเดียว
ไปต่างประเทศคนเดียวใช่ครับ
อ่า
ตอนแรกผมกลัวนิดหน่อยเพราะว่าคิดว่าแค่มาประเทศไทย
<laughs> กลัวฮะ อือหือ
ครั้งเดียว
อือหือ
มานานแต่ว่าครั้งเดียว
มานาน ครับผม
ยังไม่ได้ชินกับประเทศนี้
ครับผม
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว
ครับ
เข้าใจแล้วขอโทษขอโทษ
เข้าใจแล้วนะ
<laughs> สลับกันภาษา
<laughs> It's okay
เข้าใจแล้ววัฒนธรรมไทย
อืม
คนไทย
ครับผม
ศาสนาไทยทุกอย่าง
อ่า
แล้วแต่ว่าตอนนั้นผมแบบรู้สึกเหมือนฝรั่งโง่ฝรั่
เข้าใจหมดแล้ว <laughs> ฝรั่งโง่
งไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยวัฒนธรรมประเทศไทยเป็นไง
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็
ครับผม
พูดภาษาไทยไม่ได้
อืม
คิดว่าทำได้ไหม
เออจะทำได้ไหม
มันจะดีไหมผมจะ
ครับผม
สบายใจไหม
ครับผม
ประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจ
ทำงานอะไรประมาณนั้น
อ่ากำลัง figure it out
เออ ใช่ครับตั้งแต่3 ปีผมสบายแล้วสบายตัว
ดีขึ้นแล้ว อืม
ก็กับเมียผม
ก็คือความสัมพันธ์คุณก็พัฒนาจนแต่งงานแต่งงานกันมีลูกด้วย
อืม ครับครับมีลูกสองคน
อ่า สองคนน่ารักด้วย
สองคนแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับครับ
ก็เลย ย้ายมาอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
อืม อืม
ถาวร
ใช่ครับคิดว่าต้องอยู่แล้วเพราะว่า
ต้องอยู่แล้วลูกอยู่นี่
<laughs> ใช่เพราะว่าคิดว่าชีวิตลูกจะดีกว่า
อืม
อังกฤษอีก
ถ้าอยู่ที่ไทยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามีโอกาส
เหรอ ทำไมอะครับ อือฮึ
เยอะกว่าที่ประเทศไทยในประเทศอังกฤษมีคนมาจากหลายประเทศประมาณนั้น
อ่าหลายเชื้อชาติ lots of like nationality mixes together
Yes ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
อืม อืม
ทีนี้คิดว่าก่อนที่จะมีลูก
อ่า
ผมคิดว่าลูกครึ่ง น่ารักมาก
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 ครับ
ไม่เคยคิดว่าผมจะมีลูกแต่ว่าตอนเนี้ยไม่คิดไม่ฝัน
อ่า
เอ่
ว่าจะมีลูก
ไม่มีลูกแล้วใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อ่า คืออยากมีลูกนะลูกน่ารัก
เออเออ
แล้วก็อยู่ไทยก็มีโอกาสมากกว่า
มากมาก อืม
ทำไมที่อังกฤษมันรู้สึกยังไงตอนนี้มันไม่ค่อยดีเหรอครับแบบว่าเกิดอะไรหลายๆอย่างมันไม่ค่อยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างนี้เหรอครับเพราะว่าคนไทยชอบคิดว่าย้ายไปอังกฤษดีกว่า
เออ
ได้เงินเยอะกว่าทำงานได้เงินเยอะกว่ามีโอกาสมากกว่า
เออ เรื่องนั้น
สำหรับยูที่ยูคิด
เรื่องนั้นผมเข้าใจเข้าใจ
ครับ อืม
คนไทย
ที่อยากไปใช่ไหม
จะคิดว่าอยากไปเพราะว่าในหนัง
อืมอืม
หรือในคลิป
<laughs> ในคลิปเออ
อังกฤษดูแบบโอ้สบายมาก
อืม เออ
แต่ว่าความจริง คือ
คือ
ผมใช้ชีวิตในอังกฤษผม
ไหม
เบื่อแล้วไม่อยากขนาดนั้นแต่ว่าไม่มีโอกาสไม่มีอากาศดีไม่มี
อืม อ๋อ ฝนตกตลอดเหรอไม่ดี
ทุกวันทุกวันเลยหนาวทุกวัน
เออ หนาวทุกวัน
แล้วก็ในประเทศไทย
ครับ
ทำอะไรก็ได้ง่ายๆมีอะไรจะทำทุกวัน
อืม อ่ามีสิ่งที่อยากทำทุกวันได้
เพราะว่าแดดเข้ามาทุกวัน
อ่าแดดออก
แดดออกแดดออกเออ
อากาศ อากาศไม่หนาว
อืม
สามารถออกไปทำกิจกรรม activity อะไรก็ได้
แต่ว่าช่วงเนี้ยหนาวใช่ไหม
นิดนึง <laughs> วันสองวัน
เดือนที่แล้วเออเออ
ปีใหม่ปีใหม่
ตอนผม ไปโรงเรียน
อืม
มัน ไม่เหมือนโรงเรียนที่ประเทศไทยแต่ว่าผม ไม่เคยไป โรงเรียนธรรมดาเพราะว่าลูกผม
อ่าฮะอ่าฮะ
ไป โรงเรียนไบลิงวัล
bilingual สองภาษา
ใช่ครับ
ลูกเรียน
ใช่ครับเพราะว่าอยากให้ลูกมีโอกาสเยอะ
อ่าพูดได้สองภาษา
ที่ได้ทำงานใช่ครับพูดสองภาษาได้
อ่าตอนนี้ลูกก็พูดไทยแล้วก็พูดอังกฤษด้วย
ใช่ครับ อืมใช่ครับแล้วก็ฝรั่งเศสนิดนึง
เออเพราะว่าลีออนเป็นลูกเสี้ยว
ใช่ครับ
ฝรั่งเศส
ใช่ครับฝรั่งเศสกับฝรั่ง
อ่าคุณพ่อเป็นลูกครึ่ง <laughs> ฝรั่งเศสกับอังกฤษนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้อยู่ที่ไทยก็ทำเป็น อินฟลูเอนเซอร์ทำช่องทำคลิปเหรอครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วตอนผมเป็นเด็ก
อ่า
ผมก็ชอบดนตรีเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ร้องเพลงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม เป็นนักร้องด้วย
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นนักร้องจริงๆในใจ
<laughs>
แต่ว่าตอนผมเป็นวัยรุ่นผมไม่สนใจอันนั้น
อา
ผมส่นใจ ฟุตบอลมากกว่า
อ่าชอบเตะบอลด้วย
แต่ว่าตาผมเป็นนักบอล ไม่มีเงินต้องทำงาน
อ่า
ธรรมดา in a factory or
เย่
like
ทำงานในโรงงาน
เออเออใช่ใช่
เพราะว่าเตะฟุตบอลมันไม่ได้เงินเยอะ
ใช่ใ ช่
back then ตอนนั้น
ตอนนั้นใช่ใช่ใช่
อ่าไม่เหมือนตอนนี้
ใช่สำหรับเด็กวัยรุ่นนะเออเออ
สำหรับเด็กอ่าสำหรับเด็กวัยรุ่น อืม
แต่ว่าตอนผม มาถึงประเทศไทย
ครับ
ผมเคยเห็นคลิปพี่แจ๊ส
พี่แจ๊ดอ่าพี่แจ๊ดพวกนี้ปะเบียงกุ๊กกุ๊ก
พี่แจ๊ส แล้วเขาเป็น like inspiration ของผมนะ
เหรอ
ผมอยาก
เป็นไอดอลเหรอ
ใช่ครับใช่ครับจริงๆนะผมอยากตลกเหมือนพี่แจ๊ส
อ่า
เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าชอบเต้น
อ่าเต้นเก่งเต้นเก่ง
ชอบ ชอบ <laughs> ไม่เก่งไม่เก่ง
<laughs> คอนเทนต์คือเต้นไงเต้นแล้วร้องเพลงไงใช่ไหม
ไม่เก่ง เออเหมือนคอนเทนต์คนตีน
คุณ
ไม่ใช่เก่งนะ แต่ว่า
<laughs> คนไทยชอบ
โอเคดีมาก
<laughs> คนไทยชอบตลก
ผมชอบร้องเพลงผมชอบเต้นผมชอบทำดนตรีผม
อืม ครับผม
ก็เลยคิดว่าทำ
เอามารวมกัน
เออใช่รู้กันใช่ครับใช่ครับ
เป็นคอนเทนต์ได้ อืมสุดยอด
แล้วก็เคยได้ยินเพลง Thai Remix like yeah, ประมาณนั้นผมก็ชอบผมก็ชอบเคยได้ยินในคลับในคลับ
ไทยรีมิก เพลงไทยรีมิกซ์ ครับครับผม
ก็โอเคคิดว่าผมว่าทำได้นะ
อ่า
ไม่ง่ายแต่ว่าทำได้
ครับผม
ผมก็เริ่มแบบเล่นกีตาร์แล้วก็ลองเพลงอะคูสติก
ร้องเพลง เอาเพลงไทยมาร้อง
อืมใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพลง
cover อ่า
เพลงเจ้านายเพลงเจ้านายเออเออ
อ่าของเจ้านาย ดังเลย
ต่อ
<laughs> คนดูเยอะสุดยอด
<laughs> คลิปแรกที่ไวโร
ไวรัลคลิปร้องเพลงภาษาไทย
ก็ ผมก็เลยทำต่อ
เรื่อยๆครับ
ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าดีใจมากขอโทษดีใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่าคนไทยจะสนใจผม
ดีใจมาก อืม เขาชอบเลย
หรือดูคลิปผมแต่ว่าตอนนั้นตอนเนี้ยขอโทษตอนเนี้ย3
ครับผม
ปีแล้วสามปีแล้ว
3 ปีแล้ว ก็ทำมานานแล้วนะ
เออใช่ครับแต่
นานมากเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีคนตามล้านกว่า1.2 ล้านครับเยอะกว่าผมอีก
<laughs>
<laughs> สุดยอดคนไทยเขาชอบอะไรที่มัน
นะครับ อืม
entertain entertainer entertain ใช่ไหมแบบสนุก
อืม
funny แล้วก็แบบอยู่ร้องเพลงเก่งแล้วก็ใครที่ไม่รู้ก็คือคูโมเป็นคนทำ
อืม
beat เพลงให้ผมนะคือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
เออ ใช่
ทำ beat เพลงเดี๋ยวเพลงที่ผมจะปล่อยออกมาก็ได้เขามาช่วยทำเพลงนี่แหละเออนะครับยังไงฝากด้วยเดี๋ยวเราจะปล่อยเพลงกันด้วยแล้วก็มีเพลงของเขาที่เขาจะปล่อยเป็น
ใช่ครับ อืม เออ
solo
mixtape ประมาณนี้เออใช่ครับใช่ครับประมาณ
mixtape ก็ทำออกมาด้วย กี่เพลงครับ
หกหก
หกเพลง
หกหกเพลงหกเพลงประมาณ
ยังไงฝากติดตามด้วยครับ
เออ
คนที่ติดตาม TikTok เขาก็เต้นร้องเพลงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นเพลงจริงๆที่เป็น
อืม
original ที่เขาเป็นคนแต่งขึ้นมาทำเพลงทั้งหมดสุดยอด
ใช่ครับ ใช่ครับ เพลงอีสานกับฮิปฮอปใช่ไหมครับ
อืม ฮิปฮอปกับอีสานผสมกันเฟี้ยวผมบอกได้เลย <laughs> เขา
ใช่ครับ
รู้จักคำนี้ไหมเฟี้ยว
ใช่ครับ ฟิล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 เออรู้จักรู้จักรู้จัก
สุดยอดนะเดี๋ยวรอฟังยังไงฝากรอฟังกันด้วยนะครับผม
ผมครับผมครับ
เอ้ยแล้วผมได้ข่าวว่าคุณมาจากเบอร์มิงแฮมใช่แล้วดูหนังเรื่อง Peaky Blinders เนี่ยคนไทยรู้จักเรื่องนี้กันจริงผมได้ยินมาว่าคุณเป็น relate to ตัวจริงที่ใน Peaky Blinders ใช่ไหม
จริงจริงครับ
เป็นหลานเป็นเหลนเหลนเหลนอะแบบห่างๆ
อืม ปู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 
โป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  จริง
ปูปูปูห้าคน
ๆห้าคนห้า
yeah
generation
เออห้า generation โอเคโอเค yeah ใช่
เป็นหลานจริงๆที่เป็นนามสกุลเดียวกันกับคนที่เคยอยู่แก๊ง
ใช่ใช่ครับจริงนะ เออ อ่ะ
Peaky Blinders ที่เบอร์มิงแฮมจริงๆ
จริงครับ
แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาก็แต่งขึ้นมามีโทมัสเชลบี้เป็นนู่นนี่นั่นเขาก็แต่งเพิ่มเรื่องขึ้นมาแต่ตัวจริงอ่ะก็คือนามสกุลเป็นญาติกันจริงๆสุดยอดหน้าเหมือนอยู่นะเนี่ย
อืมอืม อืม
<laughs> เฮ้ย we have to do like maybe we have to like get the outfit นะแล้วก็แต่งตัว
Yes, we should.
แล้วไปดู <laughs> เพราะว่าภาคที่
Yes, we should definitely.
6 กำลังจะมาแล้ว season 6 is coming.
มาแล้วใช่ไหม
Not yet, not yet.
อ๋อโอเค โอเค
Yeah, this year.
ตอนไหน
I'm not sure, maybe แต่ 2026 ใช่ใช่
ตอนนั้นโอเคโอเคโอเคได้ yeah ได้ตอนรายการปล่อยของแต่งตัวเหมือนได้
นะครับผม ใช่โปรโมทนิดนึง
ได้ Yeah.
อยู่ที่มามันมีอะไรที่แตกต่างกับประเทศอังกฤษหรือที่เมืองเบอร์มิงแฮมบ้างเวลาอยู่มาอยู่นี่ละ like compare a little bit.
อือฮึโอเค
โอเค
คนแน่นอนคน
คน ทำไมอ่ะ
สำหรับคนอังกฤษ
ครับผม
คนอังกฤษ
อืม
ไม่ใจร้ายนะแต่ว่าไม่ใจดีขนาดนี้
อ่า อ๋อ
กับ คนไทยเพราะว่ามีคำในประเทศไทย
ครับผม อืม
คือเกรงใจ
อ่าถูก
ในอังกฤษไม่มีเลย ถ้าสมมติว่าเดินห้าง
อืม
คน ไม่ลบ
อ่าคนไม่หลบ
คนต้าแต่ว่าที่ประเทศไทย
อืม
คน like how to say เออลบลบ
จะหลบ อ่าครับผมเชิญครับครับ
กับใจดีมากกับ
อืมใจดีกว่า
น่ารักน่ารัก
ครับผม
ที่ช่วยเหลือ
ชอบช่วยเหลือกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับกับขับรถ
อืม อ่าขับรถ
ไม่เหมือน
ที่ไทย
เลย
traffic bad นะ
โอ้โหรถมัน
รถติด
ติดทุกวันเลย
เออเออ
ในอังกฤษรถติด
ติดเหมือนกันแหละ
แต่ว่าในเมืองแต่ว่าที่ประเทศไทย
ครับ อ่า
มันไม่มี how to say like เมืองจริง like กลางๆ เมืองเช่นในเบอร์มิงแฮมมีBull
อือฮึ
Ring there's like มีห้าง ดังที่สุด
โอเคเนมอ่า
ในประเทศ like in the middle of the city
โอเค
แต่ว่าในประเทศไทยไม่มีมันมีห้าง
เยอะ <laughs> ก็คือจะดังอยู่ในแต่ละสมมติ let's say ในกรุงเทพแต่ Bangkok ก็จะมีหลายหลายจุดที่เป็น
<laughs> เยอะ like like ตึก อืม อืม
big ห้างอ่ะ
ก็เลย
เออ
รถติด
เยอะ
ทุกที่แต่ว่าที่
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เบอร์มิงแฮม
จะติดแค่ตรงนั้น
รถมันติดแต่
ในเมืองตรงห้าง
ในเมืองข้างกลางใช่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 
อ๋อโอเคโอเคแต่ถ้ารอบๆก็ไปได้ชิวๆ
ใช่ เออใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่ของไทย <laughs> everywhere
<laughs> ทุกที่เลยใช่
even นะครับตอนนี้เราอยู่กันแบบแถวแถวมีนบุรีนะ
อืม
outside Bangkok a little bit อ่ะ
นิดหน่อยนะ
เออนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็ ติด <laughs> ติดหมด
เออแล้วก็อาหารไทยอร่อย
อ๋อ อืม อร่อยมาก
ถูกด้วย
อืมชอบกินอะไร
แบบ อ่าทุกวันผมกินข้าวผัดแต่ว่าแต่ว่า
โอเค
จริงๆผมชอบกินมัสมั่น
มาสมอาแกงมัสมั่นอร่อยอร่อยอร่อยครับชอบเหมือนกัน
อร่อยผม ชอบแล้วก็how to say แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานอร่อยมาก
ชอบมากชอบมาก
Green Curry นะ
กับbecause I don't want to be like, oh, I like pad Thai, like it's like the
Yeah, yeah. ใช่ใช่ ใช่มัน
common answers, like I do กินได้กินได้
ซ้ำๆ อืมก็กินได้
อ้อแต่ว่าผมแพ้อาหารทะเล
อ่าไม่กินอาหารทะเล
กินกินกุ้งกินปู
ปูปลา
ปูปลา ปลา
ปลาพอได้
น่าจะกินได้แต่ว่าไม่เคยกลัวกลัวแพ้
โอเคโอเค safe ก่อน safety first
Yeah <laughs> ใช่
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
ใช่ ไม่อยากตายเออ
ที่อังกฤษที่อังกฤษกินอะไร
<laughs>
potato beans
โอ้ก็ยังกินแบบเฟรนช์ฟราย
อ่า
ไก่ไก่ทอด
ไก่ ไก่ทอดอ่า
ไก่ทอด
junk food
แบบพิซซ่า
พิซซ่าหลักๆอืม
อะ อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งเออ
เออแค่นั้นแหละ <laughs> วนอยู่แค่นั้นเนี่ย
เออสปาเกตตี้ประมาณนั้น
อืม so here มี
เออ
so many options for you
โอ้โห
สบายละ
ลายมือลายมือใช่ครับสบายสบาย
กินหลายมื้อ นั่นก็เป็นข้อที่แตกต่างนะมีเรื่องคนเรื่องการจราจร
อืม
traffic อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องอาหาร
อือฮึ อือฮึ
หลักๆนะ
แล้วก็มีทะเลใกล้ๆในเบอร์มิงแฮมไม่มีเพราะว่าเบอร์มิงแฮมที่เมืองกลางๆประเทศ
อ่า กลางๆประเทศ
เออ
ถ้าไปเนี่ยต้องไปแบบพวกอะไรอะ
ใช่ like
Norwich City เอ้ยอะไร
Brighton or like I mean Wales,
ไบรตันเนี่ย เวลส์ใช่คาร์ดิฟ
Devon, Cornwall.
เออคอนโว ใช่ด้านล่าง
But I think these are all like yeah down south.
อื ม
Yeah, like you have to go to like the border.
อ่าคือไกลนิดนึง
เออ
ไกลมากคือต้องบินไปไกลอ่ะคือขับรถก็ไกลอ่ะ
ไกลใช่ไหม เออ ขับรถชั่วโมงประมาณนั้นแต่ว่าทีนี้ชั่วโมงเดียว
อืมอืม ชั่วโมงเดียว
ก็ถึงแล้วเออ
พัทยาหัวหินมีหมด
อืม
เลือกได้เลย
หัวหิน2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วเออ
อ่าใช่ระยองก็มี
ดีมาก ผมก็ชอบเพราะว่ามันสะดวกที่จะได้ไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับผมอืมเออเป็นตัวเลือกที่ดีสรุปตอนนี้ก็มีความสุขนะมาอยู่ไทย6
เออ ใช่ครับ
ปีแล้ว
อืม มากมาก
มากๆเนาะ
มากมากๆสบายสบายใจไหม
อยากกลับไหมอังกฤษอ่ะ
<laughs> ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้ว
อยู่ตลอดแล้ว
อยู่ตลอดแล้วอืมพูดไทยเก่งขึ้นนะ
ผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับจากครั้งล่าสุดใช่ไหมเออ
สุดยอด ครั้งล่าสุดใช่เพราะครั้งล่าสุดเราพูดภาษาอังกฤษกันเยอะมาก
เออเพราะว่าผม คิดว่าผมอยู่ประเทศไทย
อืม
ต้องพูดภาษาไทย
อ่าต้องฝึกพูดเนาะ
เพราะว่า ไม่อยากให้คนไทยคิดว่าอ๋อฝรั่งไม่เคารพ
อ่าเป็น
หรือ
mindset ที่ดี
ฝรั่งโง่ประมาณนั้น
อืม ครับผม
เพราะว่าผมเคย ได้ยินแล้วก็
อือฮึ
เห็นว่ามีฝรั่งเยอะ
ครับ
มาถึงประเทศไทย
อืม
แต่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย
อืม
คิดว่ามันไม่ดีเพราะว่าอยู่ประเทศไทยต้องพูดภาษาไทยต้องคุยกับคนไทยเออใช่
ครับผม ใช่ไหม อ่าถ้าคุณมาอยู่แบบ expat อย่างเงี้ยก็ควรจะต้องพูดแต่ถ้า
เออ
travel one week 2 week is fine
อืมอืมแต่ว่าอยู่ตลอดไม่ได้ต้อง
เข้าใจได้ใช่ไหม ต้องพูดนิดนึง
พูดแล้ว
อ่ามันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะ
แล้ว อือหืออือหือ
like easier
เพราะว่าตอนผมถ่ายแบบหรือทำคลิป
อืม ครับ
ผมจะได้เจอ FC
คนไทยอ่ะ
ผมใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องเรียนแล้วที่จะคุยได้
อ่า อ่าจะได้พูดกับเขา
เพราะว่าไม่อยากให้ FC คุยกับผมก็ผมโง่ไม่ดี
อ่า
แล้วก็
สุดยอด
ครอบครัว ภรรยาผมเป็นคนไทย100%พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ อืม ครับ
นั้นทำให้ผมต้องเรียนด้วย
ฝึก อ่าก็เป็นเรื่องดีเนาะเราก็สามารถพูดไทยกับลูกด้วย
เออใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากภาษาอังกฤษก็พูดไทยกับลูกได้ด้วย
เออลูกพูดสองภาษาแล้วโอ้พูดเมื่อกี้แล้วใช่ไหมโอเค
อืม <chuckles>
yeah ผมภูมิใจในตัวเองนิดน้อยนิดน้อยนิดน้อยขอโทษเพราะว่า
เยอะ
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเรียนภาษาใหม่เพราะว่าภาษาใหม่เรียนภาษาใหม่ยาก
ๆครับ ยาก
ผมเรียนเองด้วย
อืม
ที่ดูหนังไทยฟังเพลงไทย
อืม ครับผม
ดูคลิปไทย
อืม
ก็มีเพื่อนไทยช่วยด้วย
อ่าก็พูดภาษาไทยกันด้วย
เอ๊ะใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้เก่งทุกวันเนาะ
ครับ
อืมสุดยอดสุดยอด
คิดว่าถ้าอยากมาประเทศไทย
ครับ
แค่2 อาทิตย์ต้องรู้ว่าพูดสวัสดีครับขอบคุณครับ
นิดนึง สวัสดีครับครับ
เชิญครับ
อ่า
กินข้าวหรือยังครับ
เบสิกนิดนึง
เปเย่นิดนิดนิดหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
อืมโหสุดยอดฝึกเรื่อยๆนะเพราะว่าครั้งแรก
ใช่ครับประมาณนั้น ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง
ก็แต่ว่ารู้เรื่องหมดแล้วแล้วฟังผมเข้าใจด้วย
ครับครับเออฟังออกแต่ว่าพูดยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าคนที่เขาดูอยู่ตอนนี้เขาก็เข้าใจในสิ่งที่
ประมาณนั้น อืม
ครูโมสื่อแบบพูดออกมานะครับผมโอเคแล้วลีออนมาจากเบอร์มิงแฮมโตที่เบอร์มิงแฮมเชียร์ทีมอะไรครับเพราะว่าคนไทยอะเขาดูบอลกันอยู่แล้วคนไทยเขาชอบ
ครับครับ ครับ โอเค <laughs> เห็นไหมจะเชียร์แล้ว
<laughs> เอานาเซอร์เฉย
โอเค ผมต่อเบอร์มิงแฮมผม
เชียร์ทีมอะไร
support เบอร์มิงแฮมเพราะว่า
อยู่แล้ว บ้านเกิด
พ่อผมแล้วก็แย่ปานเกิดแต่ว่าในใจ
อืม
ผม support อาร์เซนอลครับ
ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีก
ใช่ครับทีมพรีเมียร์ลีกใช่ครับ
เพราะว่าเบอร์มิงแฮมอยู่ลีกล่าง
เออใช่ครับ
ยังไม่ขึ้นมาโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบอาร์เซนอลเหรอ
แต่ว่าตอนผมเป็นเด็กเบอร์มิงแฮมอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะ
ครับ ใช่ใช่เคยอยู่เคยอยู่
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าแย่กว่า
ตอนนี้ลงไป <chuckles> แต่ชอบอาร์เซนอล
<laughs> เดี๋ยว ใช่ครับใช่ครับ
ปีนี้นี่แชมเปี้ยนนะ
เออ
อันดับหนึ่งอยู่นะ
คิดว่านะ
แมนซิตี้
ถ้าไม่ชนะผมจะเสียใจมาก
เฮ้ยคุณเชียร์อาร์เซนอลไม่ชอบเชลซีอ่ะผมชอบเชลซีนะ
<laughs> ชอบเชลซีแต่ว่าชอบอาร์เซนอลมากกว่า
แต่ชอบ <laughs> ทำไมถึงชอบอาร์เซนอล
<laughs> เออเพราะว่า
มีใคร
เออนักบอลที่ผมชอบมากที่สุดในโลกคือเธียร์รี่อองลีนะครับ
อืม อ๋อเจเรอองลีเป็นคนฝรั่งเศส
อืม แล้วก็เพราะว่าผมเป็นคน
เซียว
ฝรั่งเศสใช่ครับ
อ่าอ๋อก็คือเป็นคนอังกฤษก็ชอบทีมอังกฤษแต่ว่าชอบนักฟุตบอลก็คือเธียร์รี่อองรีซึ่งเป็นคนฝรั่งเศสแต่ลีออนเป็นลูกเสี้ยวฝรั่งเศสด้วย
ใช่ครับ
relate นิดนึง
เออใช่ครับใช่ครับ relatable อ่า
อ่าก็เลยชอบอาร์เซนอล
อืมใช่ครับใช่ครับ
อืมในไทยอ่ะคนไทยก็ชอบดูฟุตบอลใช่ไหมชอบดูหลักๆ mostly ก็คือเป็น English Premier League for sure
อืม
and then ได้ยินมาว่าที่อังกฤษฟุตบอลเหมือนศาสนาเหมือนแบบ
ครับ
religions แบบเขาต้องดูเขาต้องไปทุกวันเสาร์
ครับผม
แบบเชียร์กันแบบ really like serious มากจริงไหม
เออจริงจริงจริงตอนผมเป็นเด็กผมไป
ครับ
St Andrews the stadium Birmingham City
สนามอ่า
สนาม
อ๋อชื่อเซนต์แอนดรู
บ่อยทุกอาทิตย์
ตอนเด็ก
ทุกอาทิตย์ผมเป็นเด็กใช่ครับ
อืม
พอพาไป
พอไป
กับครอบครัวนะกับแม่กับพี่สาวด้วย
อ่า ครับผม
ทุกคนจะ
ดูหมด
ใส่เสื้อดูใช่ครับใช่ครับดูอังกฤษทีมอังกฤษ
ทีมชาติเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไปดูแมตช์ทีมชาติด้วย
ในลอนดอนในเวมบลีย์สเตเดียม
อ่า
สองครั้งมันแตกต่างกันเพราะว่าเบอร์มิงแฮมมันเป็น stadium ไม่เล็กแต่ว่าเล็กเล็กกว่า
เล็กเล็กกว่าเวมบลีย์เพราะเวมบลีย์มัน
ใช่ครับ
international team
อ่าใช่ครับ
ก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
British people around เลยมาจากหลาย
อืม อืม
เมืองมารวมกันใช่ไหม
อืม ใช่
อืม
บรรยากาศ ดีมาก
yeah what's the vibe
ดีมาก
ใช่ไหมน่าจะแบบ มันกันมาก
เออเออแบบมันแบบ amazing
อ่า amazing
like อารมณ์ดีมากคือแบบ
มหัศจรรย์มากเออ
กินข้าว กินน้ำแล้วก็ดูบอลแล้วก็คุยกับ
เพื่อนคนคนอื่นอ่า
FC เพื่อนเพื่อนใช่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 
อืม
แต่ไม่รู้จักกันแต่ว่า
ไม่รู้จักกันแต่คุยกันได้
คุยกันได้ใช่เพราะว่า
อ่ามัน
support
ทีม
ทีมตัวกันเออ
<laughs> เป็นคนอังกฤษเหมือนกัน
เออใช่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 
อ่า คุณอยู่ไทยคุณเคยไปดูทีมชาติไทยเปล่าไทย international team
เคย อ๋อไม่เคยไม่เคยแต่ว่าเคย
match we need to go
ไปดูพอร์ต FC
อ่าการท่าเรือ
ปีที่แล้วอ่ะ
ไทยลีกไทยลีก
ใช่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 ดีมาก
เดี๋ยวพาไป
อ่ะได้ได้
เราต้องไปดูแมตช์ทีมชาติ
อืม
ไทย international สักครั้งหนึ่งไปด้วยกัน
อืมได้ได้
ราชมังคลา
อยากไปอยากไป
ใช่
อยาก เจอ นักบอล
อืม
ด้วยจะเชื่อ
ผมมีเพื่อน เล่นอยู่ทีมชาติ
อืม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเจอนะครับน่าจะสนุกมาก
ได้แน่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 อยากไป
อืมเพราะคนไทยเขาบ้าฟุตบอล
เป็นความฝันของผมที่ได้ไป
ความฝันอ่า
ใช่
I think มันจะแตกต่างนิดนึง the vibe Thai people มัน
คิดว่านะ
ฮึกเหิมอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมี maybe less people
อืม อืม
not full but it depends เดี๋ยวพาไป
คิดว่าคนไทยชอบดูบอล
มา
เหมือนคนอังกฤษ
แน่นอน
เพราะว่าตอนผมไปดูพอร์ต FC
ครับ
เหมือนตอนผมเป็นเด็ก
อ๋อ
ไปเบอร์มิงแฮม
อ่า
เหมือนเลยเหมือนเลยเออ
vibe เหมือนกันคนเอ้ย
ใช่เออเออเอ้ยฟ้าวฟ้าวเออแต่ว่าภาษาไม่เหมือนเพราะว่า
อ่า
บางคำก็เหมือนแต่ว่าคำแตกต่าง
บางคำก็เหมือน <laughs> แตกต่างเช่น
เช่น ในภาษาอังกฤษ
อือฮึ
จะพูดว่า oh you're so shit and like the middle finger and stuff ผมคิดว่าในประเทศไทยคนไทยแบบ
yeah
เกรงใจเกรงใจ
<laughs> ก็เกรงใจด้วยแต่ก็มีด่าเหมือนกัน
เออ
you know like
เออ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 ใช่ใช่
มีเหมือนกันเดี๋ยวผมติดเสียงออกไป
yeah
เหมือน
แต่ <laughs> yeah แต่ว่าในอังกฤษเป็น
same thing maybe more serious
เยอะเยอะกว่าเออ
they don't really care
แบบ ตีกันอะไรเงี้ยเออใช่
ใช่ปะ ฮูลิแกนนะ
ใช่ใช่พอผมเคยเป็นฮูลิแกนเออใช่
เคยเป็นนะ
ตอนเขาเป็นวัยรุ่น
เอ้า แล้ว enemy คือใครคือ Villa หรือว่าอะไร
อัสตันวิลล่า
They doing great man top four now
แต่ว่า2 วันที่แล้วอาร์เซนอลได้
4-1
4-1 4-1 4-1ได้ชนะ 4-1อ่ะ
อาร์เซนอลอาร์เซนอลเก่งตอนนี้
อ่ะ ทำให้ผมรู้สึกว่าใจฟูฟู
satisfy ไอ้ satisfy ไอ้
ดีใจมากเออ satisfy yeah yeah
อืมเพราะว่าวิลล่าเป็น enemy ของ you
อือฮึเวลามาจากเบอร์มิงแฮมเหมือนกัน
อ่า
นะครับ
ถ้าใครไม่รู้นะครับก็คือบางคนเรียกว่าแอสตันวิลล่าก็เป็นคิดว่าเป็นเมืองวิลล่าไม่ใช่แอสตันวิลล่าอยู่เมืองเบอร์มิงแฮม
อืมจริงๆแล้วอยู่เมืองเบอร์มิงแฮมใน Aston so there's like a place in Birmingham called Aston, right?
อ๋อ
But it's like
โอเคแค่นั้นเลย
Birmingham is here and then like Aston is like
อ่า อ่า
right there, but
ก็เหมือนอยู่ใกล้กัน
Birmingham เดียวกันเออใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า ครับผมก็ยังไงถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วเชียร์ทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยเออว่าคุณเชียร์ทีมอะไรกันอยู่ตอนนี้
อยากรู้อยากรู้จะอ่านนะจะอ่านก็ท็อปด้วยโอเค
อยากรู้นะครับผม เดี๋ยวให้ไปอ่าน <laughs> เดี๋ยวไว้เราไปถ้ามีโอกาสเราไปพาไปดูนี่กันดีกว่านะฟุตบอลทีมชาติไทย
ได้ ได้
จะได้รู้ว่ามันมีความรู้สึกแบบไหน
อืมไปไลฟ์ด้วย
เออได้ได้
ได้ไหม yeah โอเค
I'm not sure อินเทอร์เน็ตจะดีเปล่าแต่ว่า <laughs> we'll
yeah ได้ <laughs> พยายาม
try เพราะว่าคนเยอะ
yeah
สุดท้ายนี้ถ้าคนที่ติดตามช่องของโบ๊ทอยู่เป็น audience เนี่ยผู้ติดตามเขาอยากติดตามคุโมเนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ มีอะไรบ้าง IG
IG TikTok
TikTok Facebook ด้วย
เฟซ
YouTube ด้วยหมดทุกที่
ด้วยเฟซด้วย YouTube หมดทุกที่
หมดเดี๋ยวขึ้นให้ ชื่อว่าอะไรคุโม
ครับคุโมครับคุโม
คุโมเจอเลย เดี๋ยวผมเอาลิงก์อะใส่ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ไปคลิกได้มี
อืมครับ
TikTok IG Facebook YouTube หมดทุกช่อง ติดตามได้เขาทำคอนเทนต์สนุกสนานเต้นร้องเพลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลงมาด้วยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยด้วยเหมือนกัน
ครับ
เราก็ทำซุ่มทำเพลงกันอยู่ ซุ่มไปใส่ we doing secretly like
อ๋อโอเค yeah
we working on it ซุ่มทำเพลง ไงฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า
yeah
เราจะปล่อยเพลงกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาน่าจะปล่อยเดือนนี้แหละนะครับผมฝากไปฟังกันด้วยยังไงฝากไปติดตามคูโมด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะที่มานั่งคุยกันนะ วันนี้คุยกันนานเหมือนนานกว่าเดิมนะ
เหมือนกันข อบคุณที่ คุยกับผมเพราะว่า
ยินดีครับ
พี่โบ๊ทเนี่ยเป็นเพื่อนแท้ของผม
ครับ อืม
คุยกัน
สุดยอด
ทุกวันเจอกันทุกอาทิตย์
ใช่ ทุกอาทิตย์เกือบทุกอาทิตย์แล้วกัน
เออ
<laughs> บางทีก็ไม่ว่าง
<laughs> ใช่ ใช่
ครับผม ก็วันนี้ดีใจที่ได้มา
แต่ว่า เนี่ยดีใจ
บ้าน
สบายด้วย
อืม
ขอบคุณที่มาบ้านผมแล้วที่คุยกับผม
ยินดีครับ ครับผม
น่ารักมาก
ยินดีครับผม
ครับขอบคุณครับทุกคนที่ได้ฟัง
โอ ไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามครูโมด้วย แล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ